สวัสดีค่ะแม่เงาค่ะ
สวัสดีครับแม่เงาครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่เงาค่ะในงวดวันที่16กรกฎาคม2567ค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะคลิปแรกแหกมานค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา แม่เงานี่เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันดะเลขเพิ่นเข่าเนาะค่ะ0330เพิ่นว่าค่ะ งวดนี้บ่พลาดเนาะค่ะแอดต้องมาตามคุณแม่ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะได้ยินว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นฝันมื้อใดคุณแม่
เมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่เป็นคืนวันพุธเนาะค่ะแอดมาตามคุณแม่เสาร์วันพฤหัสค่ะช่วงสิเที่ยงเนาะค่ะ
แม่น
เป็นช่วงสิเที่ยงมาตามคุณแม่ ฝันจังไดคุณแม่เมื่อคืนนี่
ยังว่าฝันไปก็เห็นเฮือนหลังบักใหญ่ยังว่ามีแต่เขาตากเขาทีละมีแต่เขายังว่า เขาเต็มเดินกันใหญ่ๆกว้างๆนะ แม่กันไปแน่เบิ่งหูยเฮือนคือมีแต่หลังใหญ่ๆแท้นอว่ะ
ค่ะ
เขาก็ตีหลิวหลิวใหม่คือไหวเป็นหลิวเป็นหลิวเบิดสุหลังเลยได
โอ้
มีแต่เขาตากอยู่หันนั่นเต็ม
อืม
มันแม่สิอันนี้แม่ก็เห็นบักจกบาดเห็นบักจกแม่ก็ไปจับอยู่แม่ก็ว่าเอาบักจกเข้าตัวไปทันได้เหลาแม่ว่า
ค่ะ
ดาบมันพี่ดาบมันบักจก <laughs> ใหญ่ขนาดได้ดาบมัน
โอ้ ด้ามว่าแม่น
เออว่ามันจับขาเพิ่นแล้ว
ต้นไม้ว่าแม่นต้นไม้
เลยว่าเอาบักจกบ่ทันได้เหลาตัวบักจกเข้าตัวนี่แม่ว่าแม่ก็เลยไปป้องไว้หมองเก่าบาด
ค่ะ อืม
แม่ก็หูเมื่อบาดกลับไปจบเท่านั้นตัวบาด
อืมฝันสั้นๆ
ฝันสั้น
ฝันเท่านั้น
โอ
ๆโอ้ก็ฝัน
้ฝันซ้ำนี่เนาะ
เห็นล้านเขาใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ
ร้านเขาใหญ่
ใหญ่ปานใดซ้ำใดคุณแม่
ใหญ่อีหลีแหล้วใหญ่อีหลีอีหลอ
ซ้ำลาดมันบ่ในความฝัน
โอ้ยก็ซ้ำละเนาะใหญ่อีหลีใด
อืม
มาเป็น 10 ไร่เลยเนาะใน
บ้านนี้
บ่แม่นหน่อยๆได้เฮือนก็มีแต่หลังใหญ่
ความฝัน โอ
เงินมีแต่ห้ลังใหญ่ๆ
ๆหลังใหญ่ๆสูงๆอีกสัก
อืม
นี่สูงๆบ่
บ้านนี้คุณแม่ เฮือนนี่จักหลังได้นับบ่
ผมบ่ได้นับแล้วมันอ้อมลานเลยเฮือนก็อ้อมลานเขาเลยมีแต่เฮือน
โอ้ อืม
อ้อมเต็มเลยมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเลยล่ะ
ค่ะ
ตัวโตว่าแม่บ่พันมันเมื่อคืนแม่
ครับ ฝันเห็นล้านเขาใหญ่
อืม
ร้านเขาใหญ่อีหลีเด้ใหญ่อีหลีเด้
ถือว่าเป็นฝันดีเนาะบ่าวทองพูนเนาะ
ครับเห็นล้านเขาเห็นกลุ่มเขาเนาะ
เนาะเขาเนาะ เนาะมันเห็นเขาเนาะ
ค่ะ ข้าวนี่เป็นข้าวเปลือกเด้เนาะ
เขาเบือกนี่ล่ะ
เป็นข้าวเปลือก
แม่นเรื่องเออ
ตาขาวเหลืองอลามเลย
แม่น มีแต่เขายังว่าทางไต่มีแต่เขายังว่าไต่เฮือนหลัง้ใหญ่ๆ
อืม โอ ถือว่าเป็นฝันดีฝันเห็นเฮือนฝันเห็นข้าว
เออ
อิ่มน้ำสำราญเนาะถ้าฝันแนวนี่ก็คือมีอยู่มีกินค่ะ
แม่น โอ้สาธุ
ถ้าเว้าถึงคำโบราณเนาะค่ะ
สาธุนางเอ้ย
ละโตเลขบัดนี้คุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
แม่ก็สิตีเจ็ดเก่าแล้วแม่
79
79 2 โต79 3 โตล่ะคุณแม่
แม่นตัว แม่น 579แล้วเนาะกันแม่น
3 โต579เนาะค่ะ
579
แม่น
ตีจากหยังแน่คุณแม่
ที่จะเฮือนกับเขาโอ้กับบักจกแล้ว
ตีจากเฮือนบักโจกแล้วก็เข่าแม่นบ่คะ เฮือนนี่คุณแม่ตีเป็นหยัง
แม่นตัว เฮือนหา
เฮือนห้าบักโจก
จกเจ็ด
บักโจกเจ็ด
เขาเป็นหยังระบาดเขา
เขาเป็นเก้า
เข่าเป็นเก้า
เก่าบ่
เป็นเก้าเนาะครับเนาะ
เพราะว่าคุณแม่ตีให้ว่า79เนาะ
แม่น
ค่ะ79เข่าก็ต้องเป็นเก้าค่ะ
ครับ
เอาลองเบิ่งบาด
อืม แคนๆค่ะท่านผู้ชมเลข 3ตัวกับ2 ตัวเนาะค่ะตัดเลนเอาเนาะคุณแม่เนาะ
สามตัวเนาะสามตัว 579 579 ฝัน
แม่น
ค่ะ
เห็นล้านเขา
เนาะมันแต่เขาแม่น
เนาะคุณแม่ล้านเขากลุ่มเขาใหญ่เนาะ
แม่น
กลุ่มเขา
มัน
ถือว่า
ล้านเขา
ว่าเป็นกลุ่มเหรอเฮาตาก
ฝันดีแห้งค่ะ
ครับ
ว่ามันดีเติบ
ฝันเห็นข้าวเปลือกนี่เต็ม
เต็มลานเลยยังว่าเหลืองเออเหือเลยยังว่าเขา
ลาน
อายุแม่จักปีเนาะ
โอ้ย60แล้วล่ะ
60เท่าใดคุณแม่
60ซื่อๆแล้วคันเอาตรงๆ
60เต็มเลย
เกิดพ.ศ.หยังคุณแม่
คั นแม่นเอา07ก็61
61
คุณแม่เกิดพ.ศ.หยัง
ซ06หากเอา 07
06
เป็นหยังคือเสีย07 บัดนี้
เขาหย่อเด้แม่ใหญ่เพิ่นแจ้ง
โอ้สมัยก่อนเนาะ
ปีหนึ่งเพิ่นจังมาแจ้ง
อ๋อ
สมัยก่อน
ได้ปีหนึ่งเพิ่นจังมาแจ้ง
ตามบัตรประชาชนนี่เกิด 07
แม่น แม่นได้ 60พอดี
แต่ เกิดอีหลีนี่เกิด06
เออ61กับ60ล่ะของแม่
ค่ะ
<laughs> 2คู่
มีอยู่2อย่างเนาะอายุ61กับ
เออ 60
60 60 61เนาะค่ะ
แม่น
60 ย่าง 61
ค่ะพ.ศ. เกิดกับ2อย่างคือกัน 06 07 ค่ะ
แม่นกับ 07 เนอะ
ครับ
น้องอายมันแล้วล่ะ
ค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้เนาะเทื่อเพิ่นมากนำค่ะเป็น
แม่น
ส่วน
แนวทางค่ะ
ครับแต่ว่าส่วนตัวเลขที่จะลงให้แคปหน้าจอก็เป็นตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้มาเนาะ3ตัวเน้นๆครับ ฝั
579ค่ะ
เท่านั้นตัว
นเห็นล้านเขาใหญ่ว่าซั่นคุณแม่มัน
ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีเนาะ
สิบ่มานแหน่บ่น้อไปนี่
ครับ ครับ
หมานอยู่ดอกคุณแม่ถ้าฝันแนวนี้
หมานอยู่แม่หมานฝันเห็น
โตหายแม่เลยมันเลยจังฝันมันจังฝันมัน
เขา ฝันเห็นเขาฝันเห็นน้ำเนาะ เขาน้ำอุดมสมบูรณ์ผู้ใดฝันเห็นแนวนี้
มีแต่เฮือนยังว่าเฮือนนี่หาอยู่แล้วแหละ
ครับ ผู้ใดฝันเห็น
เฮือน
กา
แนวนี้เนาะ
หลังใหญ่ก็หาหก
พระอยู่บ่เมื่อคืนนี่
กราบคู่กันมาลงกราบคู่คืนกันมาลง
นานเห็นบ่ นาน กาพระนี่ฝันโลดแม่นบ่
ครับ
บ่กราบก็บ่ฝันตั้งแต่กี้แม่ก็กราบเสมอมันยังบ่ฝัน
บ่ฝันจักเทื่อแต่ว่าเมื่อ
ค่ะ
โตเว้าแม่มึงหวานที่แม่เลยฝัน
คืนนี่ก็ฝัน เออครับ
บอกว่าคุณแม่ ฝันนี่เด้อเนาะ
เออ
ฝันนี่เด้อแอดบอกคุณแม่คุณแม่ฝันให้นี่เด้อคุณแม่ฝันแม่นฝันอีหลีบัดนี้
ครับ
ยามมื้อเช้ามาว่าแม่ฝันว่าซั่น ถือว่าเป็นฝันดีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่
ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีเท่านั้นจบ
บ่มีเนาะ ค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่ได้หลายค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่เงาค่ะในงวดวันที่16กรกฎาคม2567นี่ค่ะแม่เงานี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันเห็น
ขอบคุณครับขอบคุณ
ล้านตากเข่าเพิ่นว่าค่ะเพิ่นเห็นล้านใหญ่ซ้ำล้านมันเลยเพิ่นว่าล้านบักใหญ่บักกวางตากเข่าเปลือกเต็มล้านเพิ่นว่าค่ะแนมไปทางใดก็เหลืองอลาม ไปทั่วเลยเพิ่นว่าค่ะมีตั้งแต่เข่าเพิ่นว่าเป็นข้าวเปลือกเนาะค่ะที่เขาเอามาตากเพิ่นว่าแล้วก็มีเฮือนนี่สร้าง ล้อมเพิ่นว่าสร้างล้อมข้าวเปลือกเพิ่นว่าค่ะข้าวเปลือกนี่ล้านบักใหญ่คือล้านมันเลยเพิ่นว่า แล้วก็มีเฮือนมีแต่หลังใหญ่ๆงามๆสร้างล้อมล้านไว้เพิ่นว่าค่ะอ้อมไว้เลยเพิ่นว่าค่ะ แม่เงานี่แนมเมืองเขาอิ่มแล้วเพิ่นว่าแนมเมืองเขาคักแล้วเนาะค่ะเหลืองอลามไปทั่ว เบิดน้ำผืนเพิ่นว่าแนมเมืองคักอิ่มน้ำสำราญแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยย่างเพิ่นว่าย่างไปละไปพ้อบักจกเพิ่นว่าบักจกนี่ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจอบเนาะค่ะเพิ่นย่างไปพ้อบักจกแล้วเพิ่นก็เลยย่างไปจับเพิ่นว่าแต่บักจกเพิ่นว่าสิเอามาแล้วก็วางไว้หมองเก่าเพิ่นว่าบ่เอาไปดอกเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ตื่นเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่า แม่เงาก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขเป็นตัวเลขตีจากฝันเนาะค่ะ เลข3โตว579เพิ่นให้มาค่ะ5นี่ตีจากเฮือนเพิ่นว่าเฮือนหลังใหญ่หลังงามตีเป็น5เพิ่นว่าค่ะ7นี่ตีจากบักจกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ไปจับบักจกเพิ่นว่าบักจกนี่ ดวงบักใหญ่เล่มบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะ เก้านี่ตีจากเข่าเพิ่นว่าข้าวเปลือกนี่ตีเป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลขมา3ตัวก็คือ579เนาะค่ะ เลข2ตัวก็79เพิ่นว่าค่ะ ตัดเลนเอาเนาะค่ะ57 59 79ตัดเลนเอาอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนนำเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่เงาค่ะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่เงาสุขหูสุขคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหนิงขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ